สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเรามาพบกับข่าวสั้นทันโลกมวยปล้ำกันนะครับวันนี้เนี่ยจะเป็นข่าวในฝั่งของ aew นะครับแล้วก็ New Japan นะครับผมมาเริ่มข่าวแรกกันเลยครับเริ่มจากฝั่งของ aew ก่อนมิโรครับบอกว่าถ้าเขาไม่ได้แชมป์เขาจะ retire มิโรเนี่ยได้ถูกแฟนๆถามในทวิตของเขานะครับว่าเขาจะกลายเป็นแชมป์โลกของ aew เมื่อไหร่นะครับมิโรก็ตอบว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วและผมรับประกันว่าถ้าผมไม่ได้เป็นแชมป์ aew Champion ผมอาจจะ retire เลยก็ได้ แต่บอกตรงนี้เลยนะว่าการ retire มันจะไม่เกิดขึ้นแน่นอนผมว่าคุณคงเข้าใจความหมายนั้นใช่ไหมมันหมายความว่าผมกำลังจะเป็นแชมป์ aew ยังไงล่ะ ในการ stream วันนั้นนะครับมิโรยังถูกแฟนๆเข้ามาต่อว่านะครับเขาพิมพ์ว่ามิโรไอเวนกลับมา wwe มิโรตอบกลับไปว่าอย่างแรกผมไม่รู้ว่าคุณมาจาก wwe หรือเปล่า อย่างที่สองผมอาจจะเป็นไอเวนก็ได้แต่นั่นขึ้นอยู่กับความเห็นของคุณคุณมีสิทธิ์ที่จะด่าคุณมีสิทธิ์ที่จะตะโกนคุณมีสิทธิ์ที่จะเขียนมันแล้วส่งไปให้โทนี่ข่านก็ได้นะครับคือข่าวนี้เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่ามิโรเนี่ยแก stream ใน Twitch นะครับแล้วก็มีแฟนๆเนี่ยเข้าไปให้ความเห็นมากมายมีทั้งคนที่สนับสนุนแล้วก็มีคนที่ไม่สนับสนุนสักเท่าไหร่นะครับก็เป็นการตอบโต้กันใน live stream ของเจ้าตัวนั่นเองนะครับผมข่าวต่อไปครับ Powerhouse Hobbs ครับคิดว่าการเปิดตัวของ Sting คือความผิดพลาดทางเทคนิคนะครับในรายการ aew Unscripted นะครับ Hobbs ได้พูดถึงการเปิดตัวของ Sting ใน aew ครับหลังจากมีคำถามจากแฟนๆว่า Hobbs เนี่ยถ้ารู้ว่ามีการเปิดตัวของ Sting เนี่ยจะมีการเตรียมการยังไงบ้างนะครับ Hobbs ก็เลยตอบว่าถ้าผมรู้ว่าบางอย่างจะเกิดขึ้นผมจะเตรียมตัวรับมือกับมันแต่ครั้งนี้ผมไม่รู้เลยจริงๆว่าจะมี Sting มาผมรู้สึกเหมือนว่าผมกำลังเห็นผีตอนนี้เนี่ยที่ผมกำลังพูดผมยังขนลุกอยู่เลยนะครับฮอปยังบอกต่อว่าบอกตามตรงผมคิดว่ามันเป็นปัญหาทางเทคนิคซะอีกที่อยู่ดีๆไฟก็ดับลงบางคนลงไปรอบๆเวทีผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยพวกนายทุกคนกำลังแย่งซีนฉันผมจะเล่าให้ฟังว่าตอนที่สติงออกมาผมเห็นเขาใส่ backdrop สำหรับผมที่ดูมวยปล้ำมาตั้งแต่เด็กผมรู้เลยว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาใส่ท่านี้ backdrop มันไม่ได้เป็นการล้อเล่นแน่ๆผมเลยรู้สึกว่าจะต้องหนีต้องหนีไปจากที่นี่นะครับหลังจากนั้นเนี่ยแฟนๆยังถามต่อว่าคุณอยากให้ tag team เนี่ยสู้กับใครนะครับฮอปก็เลยตอบว่าตอนนี้คงเป็น Inner Circle เพราะพวกเขามีแต่คนเก่งๆอย่างเจริโก้ฮังเกอร์ซัมมี่ และอีกหลายคนที่พวกเขามีชื่อเสียงทั้งนั้นนะครับ พวกนั้นคือกลุ่มที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตอนนี้นะครับผม นี่ก็คือ Powerhouse Hobbs ที่ออกไปออกรายการนะครับ ตอบคำถามของแฟนๆ ระหว่างที่กำลังพอดแคสต์อยู่นั่นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจาก aew Unrestricted ด้วยนะครับ ข่าวต่อไปข่าวที่ สาม ครับ Matt Hardy ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ Matt Hardy ได้โพสต์ภาพซากรถที่เพิ่งเกิดอุบัติเหตุมาผ่าน Twitter นะครับ พร้อมกับข้อความบอกว่าคำแนะนำสำหรับวันนี้ อย่าขับรถไปเหยียบซากต่างๆ ยกเว้นคุณจะอยากสร้างซากรถอันใหม่ ขอบคุณพระเจ้าที่ฉันเป็นอมตะ หลังจากที่โพสต์ Twitter ไปแล้วนะครับ หลังจากที่โพสต์ภาพไปแล้วเนี่ย เพื่อนๆใน aew นะครับ ก็มาคอมเมนต์แล้วก็พูดกันถึงว่ามันน่าจะเป็นร่องรอยของการที่ Matt Hardy เนี่ยขับรถไปไปชนอะไรสักอย่างนะครับทำให้ซากรถกลายเป็นแบบนี้ได้นะครับ และโชคดีที่เจ้าตัวไม่ได้เป็นอะไรมากนะครับ ดังนั้นแฟนๆของ Matt Hardy ไม่ต้องเป็นห่วงไป ข่าวที่ สี่ ครับ น้องชายของ Dolph Ziggler ขึ้นปล้ำใน aew aew ประกาศแมตช์ระหว่าง Hangman Page ครับ สู้กับ Ryan Nemeth นะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมา เขาเป็นที่รู้จักในค่ายอินดี้นะครับ ในฐานะของ Hot Young Bailey แต่ว่าเลิกใช้ชื่อนี้ไปแล้วตั้งแต่ สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นพี่น้องที่เฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะครับ เพราะว่า Dolph Ziggler ก็อยู่ใน wwe นะครับ ในตอนนี้เนี่ยก็เป็น SmackDown Tag Team Champion นะครับ แล้วน้องชายก็มาเดบิวต์ใน aew นะครับผม เอาล่ะนะครับ เราก็ย้ายฝั่งมาบ้างครับ เราย้ายฝั่งมาฝั่ง New Japan กันบ้างครับทุกคน The Young Bucks ครับ ตอบ Jay White ถึงการกลับมารวมตัวของ Bullet Club นะครับ ในอีเวนท์ที่ผ่านมาของ New Japan นะครับ วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ Road to the New Beginning Show นะครับ Jay White ได้ปรากฏตัวและลอบทำร้าย อิชิอิครับ ในหลังฉากเนี่ยไว้ไม่ได้แค่ประกาศว่าตัวเองเนี่ยกลับมาแล้วอย่างยิ่งใหญ่นะครับ แต่ยังพูดถึงการรวมตัวของสมาชิกรุ่นเก่าของ Bullet Club ทั้งจาก aew แล้วก็ Impact ไว้เนี่ยบอกว่านี่คือช่วงเวลาของฉัน มันคือยุคของฉัน ฉันยังเป็น Bullet Club เป็น Bullet Club ที่แท้จริง และ Bullet Club ที่แท้จริงอยู่ที่นี่เว้ย พวกเราไม่จมอยู่กับอดีต ไม่ใช่พวกหัวหมอที่กลับมารวมตัวกันเพื่อที่จะขายลายเสื้อใหม่ และแน่นอน ไม่ว่ายังไงคนดูอย่างพวกแกก็คงจะซื้อมันอยู่ดี ฉันขอบอกเกี่ยวกับ Bullet Club ในยุคของฉันซะหน่อยนะ มันเป็นยุคของความก้าวหน้า ก้าวไปข้างหน้า ไม่ก้าวถอยหลัง และไม่หากินกับอดีตนะครับ นี่คือสิ่งที่เจไว้ให้สัมภาษณ์หลังฉากนะครับ หลังจากที่ออกมาปรากฏตัวใน New Japan นะครับผม เจไว้เนี่ยเข้ามาเป็นสมาชิกของ Bullet Club หลังจากที่ทามาโทก้านะครับขึ้นมาเป็นหัวหน้ากลุ่ม ทาง The Young Bucks เนี่ยก็ออกมาตอบโต้ผ่าน Twitter ว่าลายเสื้อของ Bullet Club ไม่ได้ขึ้นเป็นลายเสื้อที่ขายดีที่สุดมาตลอด สอง ปี จนกระทั่งคืนที่พวกเราชูมือขึ้นและทำท่า Too Sweet อีกครั้ง ด้วยความยินดีนะครับ ทาง The Young Bucks เนี่ยก็ออกมาตอบทวิตกวนๆนะครับว่าลายเสื้อเนี่ยมันขายดีอีกครั้งเพราะว่า พวกกูเนี่ยเป็นคนชูมือขึ้นทำท่า Too Sweet นะเว้ย นะครับ ทาง Jay White เนี่ยไม่สามารถทำให้ Bullet Club เป็นที่นิยมได้ขนาดนั้นหรอก นะครับ นี่คือสิ่งที่ The Young Bucks พยายามที่จะสื่อออกมานะครับผม ข่าวต่อไปครับ จอห์น ม็อกซ์ลีย์ครับ จะสู้กับเคนตะ ใน New Japan New Beginning นะครับผม New Japan ประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการป้องกันแชมป์ ไอ ดับเบิลยู จี พี ครับ ยู เอส Heavyweight Champion ระหว่างจอห์น ม็อกซ์ลีย์กับเคนตะ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ครับ ในศึก New Japan New Beginning ยู เอส เอ สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่จอห์น ม็อกซ์ลีย์เนี่ยได้ขึ้นไปลอบทำลายเคนตะเมื่อไม่นานมานี้ครับ ถือว่าเป็นการกลับมา ใน New Japan ของจอห์น ม็อกซ์ลีย์นะครับ หลังจากที่หายไปอย่างยาวนานนะครับ หลังจากที่เจ้าตัวได้แชมป์ ยู เอส แล้วเนี่ย เราก็หายไปเลยครับ หายไปจากอีเวนต์เลย เพราะว่าติดโควิดไม่สามารถเข้าไปในญี่ปุ่นได้นะครับ แต่ว่าใน New Japan Strong เนี่ยมันตั้งอยู่ในอเมริกานะครับ ดังนั้นเนี่ยจอห์น ม็อกซ์ลีย์ก็สามารถขึ้นปล้ำใน New Japan Strong ได้นะครับผม เจ้าตัวก็เลยได้กลับมาในอีเวนต์ของ New Japan อีกครั้ง พร้อมกับเข็มขัด ไอ ดับเบิลยู จี พี ยู เอส Heavyweight Champion นะครับผม อีเวนต์ของ New Japan New Beginning ยู เอส เอ สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นอีเวนต์ของทาง New Japan Strong นะครับ ซึ่งอยู่ในอเมริกา ข่าวที่สามครับ Lio Rush ได้เปิดตัวใน New Japan Strong ครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมานะครับ Lio Rush ได้ขึ้นปล้ำคู่เอกโดยร่วมทีมกับ ที เจ พี แล้วก็ Fate Roser นะครับ สู้กับ Bullet Club Member ครับ El Phantasmo Hikuleo และก็ Kenta นะครับ ก็สู้กันในคู่เอกนะครับ ทั้งนี้เนี่ยเจ้าตัว Lio Rush เนี่ยนะครับ ได้เคยเข้าร่วม New Japan Super J Cup Tournament มาแล้วนะครับ แต่ว่าตกรอบแรกไป ทุกคนสามารถรับชม New Japan Strong ได้ทุกวันศุกร์ นะครับ สี่ทุ่มทาง New Japan World ข่าวที่สี่ครับ Will Ospreay พูดถึงการที่เขาถูกเปรียบเทียบกับ Eddie Guerrero Will Ospreay ได้รู้สึก ว่าตัวเองเนี่ยถูกพูดถึงในแนวทางของการเปรียบเทียบกับ wwe Hall of Fame Eddie Guerrero นะครับ จนกระทั่ง Will Ospreay ได้ออกมาทวิตครับ ขอร้องให้แฟนๆเนี่ยหยุดเปรียบเทียบเขากับ Eddie Guerrero นะครับผม เขาบอกว่าอย่าเปรียบเทียบศิลปินในยุคสองสมัยเพราะศิลปะมันแตกต่างกัน โดยที่เขาเขียนผ่าน Twitter นะครับ จะมีสักกี่คนที่เปรียบเทียบปิกัสโซกับแบงซี่ สองยุคสมัยของศิลปะที่แตกต่างกัน และการนำเสนองานศิลปะที่แตกต่างกัน มันขึ้นอยู่กับคุณว่าคุณต้องการอะไร คุณพึงพอใจในรูปแบบไหน หยุดเปรียบเทียบได้แล้ว ผมจะไม่เดินตามรอยเท้าใครทั้งนั้น ผมจะไม่เดินตามความคาดหวังของใคร นอกจากตัวผมเองเท่านั้น นะครับผม ก่อนหน้านี้วิลออสเปย์คงโดนการเปรียบเทียบนะครับมาอย่างยาวนานจนตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่สบายใจ ก็เลยต้องออกมาพูดนะครับผม สำหรับวันนี้ครับ ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำ ในฝั่งของ aew นะครับ แล้วก็ New Japan ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมข่าวของฝั่ง aew แล้วก็ New Japan เนี่ยจะมาทุกวันอังคารนะครับ แต่ในฝั่งของ wwe เนี่ยจะมาในวันอาทิตย์ สำหรับใครที่อยากรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำเนี่ยก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ สุดท้ายครับผมสตรีมใน Twitch ทุกวันนะครับ สามทุ่มถึงเที่ยงคืน สามารถเข้ามาพูดคุยเรื่องมวยปล้ำเรื่องเกมเรื่องอะไรก็ได้นะครับ หวังว่าจะได้เจอกันสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ